พรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจที่จังหวัดกาฬสินธุ์ วันนี้เวลา สิบนาฬิกายี่สิบเก้านาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
กาฬสินธุ์ บ้านตุ๊บซ่า
ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ ไปยังมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยสภามหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์มีมติทูลเกล้าทูลกระหม่อม ถวายปริญญาวิทยาศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาวิชาพืชศาสตร์ แด่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ได้ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในด้านการพัฒนาต่างๆ โดยเฉพาะการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชและทรัพยากร จนเกิดเป็นโครงการในพระราชดำริหลายโครงการที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติ จากนั้นพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาโทและปริญญาตรีจากคณะต่างๆรวม หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสอง คน พร้อมกับพระราชทานพระราโชวาทความว่า บัณฑิตทั้งหลายเมื่อสำเร็จการศึกษาได้รับปริญญาแล้ว ย่อมจะต้องออกไปดำเนินชีวิตในสังคม การที่จะดำรงตนอยู่ในสังคมนั้นสำคัญที่สุดคือจะต้องทำงานเลี้ยงตนเลี้ยงครอบครัวได้ และสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างตนกับชุมชนได้ ต่อไปภายหน้าไม่ว่าบัณฑิตจะได้ทำงานใดและอยู่อาศัยณที่ใดก็ตาม จึงต้องตั้งใจประกอบอาชีพการงานด้วยความอดทน ภาคเพียร เต็มกำลังความรู้ความสามารถ พร้อมทั้งประพฤติตนเป็นพลเมืองที่ดี มีน้ำใจไมตรีต่อผู้อื่น และช่วยเหลือสนับสนุนกิจกรรมต่างๆ เพื่อประโยชน์ของชุมชนด้วยความเต็มใจยินดี ถ้าทำได้แต่ละคนก็จะสามารถสร้างตัวสร้างฐานะ และดำเนินชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมั่นคงผาสุก ภายหลังพิธีพระราชทานปริญญาบัตร ได้ทอดพระเนตรผลิตภัณฑ์ของกลุ่มผู้ประกอบการโอท็อปจังหวัดกาฬสินธุ์ ซึ่งมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ร่วมกับสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดกาฬสินธุ์ ส่งเสริมพัฒนาผลิตภัณฑ์อาทิ ผ้ามัดหมี่ภูไทย ผ้าซิ่นแพรวา ผ้าคลุมไหล่จากกลุ่มอาชีพสตรีทอผ้าไหมแพรวาบ้านโพน ซึ่งผลิตภัณฑ์ทั้งหมดนำไปจำหน่ายที่ร้านภูฟ้า เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาที เสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงเรียนคำม่วง อำเภอคำม่วง ทรงเปิดอาคารสิริสินธุศาสตร์ ซึ่งเป็นอาคารเรียนขนาด สี่ ชั้น ยี่สิบสี่ ห้องเรียน ได้รับจัดสรรงบประมาณการก่อสร้าง จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เริ่มก่อสร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยได้รับพระมหากรุณาธิคุณ
วันนี้โคมไฟ
พระราชทานพระราชานุญาต ให้เชิญพระฉายาลักษณ์ประดับอาคาร และเชิญอักษรพระนามาภิไธยสธประดับป้ายชื่ออาคาร
รางวัล
โรงเรียนคำม่วงเป็นโรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากาฬสินธุ์ เปิดสอนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก จัดตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบแปด มีนักเรียน หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสี่ คน โดยมีพระเทพญาณวิสิทธิ์ วัดปทุมวนาราม และพระอาจารย์ประสิทธิ์ ประสิทธิโก วัดผาสุกประสิทธิการามใบบุญ เป็นผู้อุปถัมภ์โรงเรียน ปัจจุบันสามารถพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้เป็นโรงเรียนมาตรฐานสากล ได้รับรางวัลต่างๆ อาทิ รางวัลนักเรียนพระราชทานระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รางวัลเหรียญทอง วงโยธวาทิตนานาชาติ Thailand World Music Championship จากสมาคมวงโยธวาทิต และรางวัลชนะเลิศระดับชาติ การประกวดโครงงานคณิตศาสตร์ ประเภทบูรณาการความรู้ในคณิตศาสตร์ ไปประยุกต์ใช้ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น เวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาที เสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงเรียนพระเทพญาณวิสิทธิ์อุดมวิทย์ อำเภอห้วยผึ้ง ทรงติดตามความก้าวหน้าการดำเนินงานโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารตามพระราชดำริ ตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เดิมเป็นสาขาของโรงเรียนห้วยผึ้งพิทยา ใช้ชื่อว่าโรงเรียนนิคมหนองแก้วญาณเวที ปัจจุบันเปิดสอนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก มีนักเรียน สองร้อยสามสิบสี่ คน ด้านการเรียนการสอนพบว่านักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น โดยมีโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาเข้ามาเป็นเครือข่ายวิชาการ ร่วมพัฒนาหลักสูตร สนับสนุนอุปกรณ์และสื่อการเรียนการสอน ด้านโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน ส่งเสริมให้นักเรียนเลี้ยงไก่ไข่และปลา รวมทั้งปลูกพืชผัก นำผลผลิตไปใช้ประกอบเลี้ยงอาหารกลางวัน ในการนี้ทรงเปิดโครงการจัดหาน้ำสนับสนุนโรงเรียน ที่จัดทำขึ้นเพื่อเพิ่มปริมาณ